กั้นหายใจ เนี่ยน้ำเยอะแล้วกั้นหายใจ ทำไม่ได้แล้ว ตอนนั้นที่หนูทำแวกว่ายอย่างเงี้ย
จะได้หายใจแล้ว
ปิดน้ำเถอะ พอแล้วมั้ง นะ เปลืองตังค์เปลืองตังค์
ดูนี่นะคุณจ๋า คนนี้นะ เสือ เสือ
ทำมือแหวกงี้แล้วก็กั้น ฮึบ ไม่ต้องมือบุกั้นหายใจแบบเอาน้ำราดหน้า กั้น แล้วก็เอามือแขว่ง อย่าให้เข้าจมูกเดี๋ยวไม่สบาย ออกก่อน เอาทำดิ
เธอดูนี่นะ
ฮึบ พี่โชก็ได้แล้วเก่งเก่ง เอาหันไปโน้น
โชกัน โชดับกันเอาไว้นะ โชไม่ใช่กันไว้อย่างนี้
ต่างคนต่างทำ เก่งเก่ง
ไม่น้ำเก็บ
เอา ยาวนานดิลูก นานเดี๋ยวสำลัก กั้น อย่าโดด โดดเล่นน้ำถูกพัดลมเดี๋ยวไฟช็อตตายตายคาอ่าง
ตายหมู่สามศพ
ที่จอนบอลเธอเลย หยุดบอลโชว์หยุดบอลโชว์ ว้าว หยุดบอลโชว์ไม่โดนหรอก ว้าแค่หัวใจ99
อย่าเฟี้ยงไปเดี๋ยวหล่น
หัวใจ99 แล้ว
ถูก รถพัง นี่ก็รูดซิปติดแล้วเนี่ย
สิบแตกสิบแตกสิบแตก
เสียแล้ว ใส่ทีสองที
เข้ามาสิครับ
ไม่มาใส่
ไปสิไปสิ
ทับเลย ทับเลย ชุดนอนชุดว่ายน้ำหาอะไรว่ามันแขน เดี๋ยวแขนดำ
เออใหญ่
เนี่ยเห็นไหมหล่นลงไปโน่นแล้วเดี๋ยวก็เอายาก เนี่ย จะไปเฟี้ยงมันทำไม เกาะไว้นะเกาะ
ดันไปเลยดันไปเลย
ว้า
เกาะ
อ่ะดันไปดิบืน
เกาะ
เออ
เกาะจะดันแล้วจะดันแล้ว
หลุมดำหลุมดำเอา
ทิ้ง เกาะไว้ที่เนี่ย
นี่หลุม
น่ะดันไปเลยมันตกไปเลย
เดินชักเร็วบ้มชักเร็ว